สวัสดีครับ วันนี้ จะมาดูนะครับวิธีการปิด นะโน้ตบุ๊กนะครับ Windows 8 Pro นะครับ ก็ พอเรากดปุ่มนี้ นะครับ มันก็หาตัวปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกนะครับด้วยการกด ESC นะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะปิดยังไงนะครับโดยการ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่า shut down on sign out เนี่ยมันก็จะมีปุ่มนะครับ restart shut down แล้วก็ sleep sign out นะครับ เราก็เลือก shut down นะครับ ปิด ปกตินะครับ เรียบร้อยครับ จบนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ